อันนี้หัวปลา
หัวปลา
ต้มเผือก
หม้อใหญ่มาก
คือเขาจะเอาหัวปลาเนี่ยไปทอดก่อน เผือกเนี่ยลงไปเหยาเขาเรียกว่าเหยาน้ำมันลงต้มซุปแล้วก็ใส่ผักนิดหน่อย อันนี้คือซี่โครงหมูซอสหมักข้าวหมากแดง โชว์ในความเป็นฮักก้าของเขาจีนแคะงาที่เนี่ยซี่โครงเนื้ออบหม้อดิน
เฮ้ยมันดูน่ากินมาก
น่ากินเลยและอร่อยด้วยแล้วก็
ยังไม่หมดพี่วัด
ยังไม่หมดครับ
อะไรอ่ะ
เอาแนะนำเลยกุ้งเสียบไม้แล้วก็ทอดพริกเกลือ
โอ้นี่มันโต๊ะจีนเดี๋ยวพี่เรามากันจะกินหมดยังไงวะพี่
คืออย่างผมมาเองเนี่ยมากันสองคนกับแฟนเนี้ยจะสั่งอย่างน้อยก็5อย่าง
5 อย่าง
แล้วก็มาจานขนาดเนี้ยคือได้กลับบ้านทุกจานอะไรอะไรต่ออะไรก็อยากกินไปหมด
อันนี้อย่างสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเริ่มกินละอันนี้เป็นตัว
ตัวเขาหยกแท้ๆที่ข้างล่างจะเป็นผักเขาเรียกใช้กัว
เรานี่คือกินคู่กันกับไอ้ตัวนี้
กว่าจะออกมาใช่ครับ
มันน่ารักมากเลย
อันนี้ก็ทำเองเป็นมันโถนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในว่ามัน
อันนี้คืออะไร
เหนียวนุ่มขนาดไหน
มีนมข้นหวานไหมพี่วัด
นมข้นหวานขอได้
อันนี้คือกินกับนมข้นหวานแต่ปกติมันกินคู่กัน
<laughs> อร่อยนะอร่อยจริง
โอ้โห โอ้ยน่ากินอ่ะอันนี้คือปลาต้มผักกาดดองคือแบบเป็น
ผักกาดดอง เดี๋ยวไม่รู้จะอะไรจะมาอีกเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าถ้ามาเราต้องสั่งคือใครที่แบบว่ามาที่นี่แล้วไม่รู้จะสั่งอะไรก็ตามนี้เลย
ใช่ ยังมีของที่พี่ชอบอีกนะมีปลาเปรี้ยวหวาน
ปลาเปรี้ยวหวาน
ซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานแล้วก็เนื้อผัดพริกหยวกพริกหวาน
อ๋อ โอ้พี่มันไม่หมดแล้วพี่
แต่กลัวมาเหลือเกินพอแล้วนะ
มันไม่หมดแล้วนะพี่
น่าลุย
นะมาครับอันนี้เราเริ่มจากอะไรก่อนนะพี่วัด
starter นะครับที่เนี่ย
ขอเบาๆก่อนนะ
ขอเบาๆก่อนนะเบาๆ
เบาๆก่อนนะ